มา วันนี้ผมจะมาสอนลงแอตแลนติกนะฮะ ก่อนแรกทุกคนต้องมาที่เกาะโฟร์เคนนะฮะ แล้วต้องเตรียมอุปกรณ์น้ำ อย่างน้อยไม่ต้องมีครีบแบบผมก็ได้นะ เอาแค่ 3,000 ก็ได้นะ แล้วก็มาที่เกาะโฟร์เคน มาตามหาคันโยกพวกนี้ครับ อันแรกจะอยู่ตรงนี้เลยนะ อันที่สองต้องขึ้นไปข้างบนนะคะแป๊บหนึ่งนะ ตรงร้านค้าขายสกินตรงนี้เลยนะฮะ อันนี้นะฮะ ตรงนี้เลย อ้อ นั่นไง โอเค พอเราสับเสร็จนะฮะ เราเนี่ยก็ต้องขึ้นไป ตรงน้ำตกตรงนู้นนะฮะ เดี๋ยว อาจจะมีคนเห็นแล้วแหละว่ามันมีคันโยกอะไรไม่รู้อยู่ข้างในน้ำตก ให้ทุกคนไปสับคันโยกตรงนั้นแหละครับ แล้วมันก็จะขึ้นว่าเหลือสองอันใช่ไหม ผมรู้สึกว่าอีกอันนึงอยู่บนสะพานตรงนู้นนะ อีกอันนึงอยู่ข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาสับในนี่ก่อน มากัน เดี๋ยวผมจะสอนลงหมดเลยนะ เดี๋ยวผมต้องสอนนู่นสอนนี่เยอะเลยนะครับ มันไม่ค่อยเยอะมากหรอก เอ้ยเอ้ย เกือบตกอะ ขึ้นไปเลยครับผม ขึ้น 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 ปีน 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 ปีนจนบ่าตาตายแต่ตูด ปีนจนบ่า บ่า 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 โสโมกะโบกาตาบูดาโซโบ บ้าแล้วกู อุ้ย ไอ้ตก มากับคืนนี้ มันจะเป็นการเพิ่มโชคตกปลาประกาย แต่ไอ้ห่าเหวใครที่ไหนก็ไม่รู้มันกดแล้วครับ กะจะไปตกกับตันโกสักตัวหนึ่ง มีบาราบามากมายที่เอาบ่อรถลีดเบร ไม่ไปตกหรอก อิบอายละ ขึ้นไปตรงนั้นยังไง เจ็บ เฮ้ย ขึ้นดิ อ๋อ ทางดีๆ มีกูไม่ขึ้นนี่หว่า ปะขึ้นไปกันเลย ปีนตรงนี้แม่มเลย เพื่อความรวดเร็วอะนะ อยู่นี่ไง นายก็จะไปหาไอ้คันโยกสุดท้ายนะ ซึ่งหาโคตรยาก กูหาเป็นร้อยรอบแล้วกูยังไม่เจอเลย ก่อนหน้าที่ผมกะจะไปหานั้นเป็นอันแรกครับ แต่หาที่อยู่มันไม่เจอเว้ย มหาสมุทรชายฝั่ง บลาบลาบลา ใครใช้ เฮ้ย มันใช้โทเทมเวลาเพราะมันจะ enchant ปลาชัวร์เลย เดี๋ยวนะ มันมีไอ้นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ชายหำที่ถูกตัดไข่ <laughs> ทางไหนวะ ลองลงน้ำไปก่อนแล้วกัน ปะ เมื่อกี้ผมยืนในน้ำนะ เก็บไป ผมเดินหาแป๊บ ขอตัดต่อวิดีโอ ตอนนี้ผมหามาตั้งนานมากแล้วนะฮะ มันก็ยังไม่เจออยู่ดีอะนะ เพื่อให้คลิปสั้นๆหน่อยนะ ผมจะขอตัดอีกครั้ง นาน เข้ามาในปากหัวกะโหลกที่มันอยู่ตรงกลางเกาะแล้ว เดินเข้ามาหลังจากนั้นก็เดี๋ยวทางนี้ไปเลยนะ มันก็จะเจออยู่ กว่าจะเจอตั้งนานแล้ว ยุงโคตรน่ารำคาญเลย ต่อไปต้องไปเอา TNT นะฮะ แต่บอกเลยอยู่โคตรสูง TNT กูอยู่โคตรสูงอะแอม ส่วนใครที่มากดดึงคันโยกแล้วมันไม่ขึ้นให้ดึงอะ ไปที่แกนรีบแล้วก็ขึ้นเรือโจรสลัดไอ้นั่นหลังจากนั้น ก็เสียเงิน10,000นะ แล้วพอเสียเงิน10,000เสร็จมันก็จะดึงได้นะฮะ ให้ขึ้นไปข้างบนต่อเลยนะ ขึ้นไปเลยนะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ จนไปถึงไอ้ข้างบนสุดตรงนู้นนะฮะ ในหัวกะโหลกอะ มันจะมี TNT วางอยู่ นะ เดี๋ยวผมขอไปแป๊บนึง โดยจุดรับ TNT มันจะมีช่องที่ปิดอยู่แล้วพอเราดึงให้โยกออกมันจะเปิดเว้ย แล้วมันก็จะมี TNT สามหนึ่งลูกวางอยู่ข้างในแล้ว เราก็ไปเก็บได้เลย มันจะได้มาทั้งหมดสามลูก ต่อไปให้เราเสกเรือนะฮะ ผมจะเลือกเป็นเรือคันนี้นะ เพราะว่าผมไม่มีเจ็ตสกีแบบคนอื่นนะ ไปเลย เออ ไม่ถึง ไม่ถึง อ้าว ตายครับ ไม่ถึง อ้าวอาวุธอาวุธอาวุธ โอ้โห120,000เลย120,000เนี่ย คือผมจะไม่ได้รีวิวเบ็ดข้างในนะ เพราะมัน จะเรียกว่าไงดีวะ มันแบบเบ็ดข้างในมันคือแบบ ราคาอันหนึ่งล้านหนึ่ง ล้านกว่าเลยนะอันเนี้ย อันเดียวอะล้านกว่าเลยนะทุกคน คิดเอา แล้วมีเงินอยู่40,000จะรอดไหม ไม่ได้ซื้อหรอกยกเว้นจะเก็บเงินในนั่นอะ ไปต่อครับผม ไปเรื่อยๆเลยนะ ไปกันต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ question mark นะ ออกมาไกลจากเกาะแล้วล่ะ มหาสมุทรกลับไปที่ชายฝั่งเดี๋ยวไม่ได้เซฟชายฝั่ง ไม่ได้เซฟชายฝั่งทำไมมันขึ้นให้กลับไปชายฝั่งอะ เออแต่ตอนนี้ก็แบบของแหลกของ มากๆนะฮะ คือมือถือทุกคนไม่ได้ค้างนะ มือถือผมเนี่ยค้าง เห็นไหมบอกแล้วครับ มือถือทุกคนไม่ได้ค้าง มือถือผมเนี่ยค้างนะฮะ เงินผมแค่ตรงนี้ แค่ตรงนี้ แค่นิดเดียวเอง ทำไมแหลกจังอ่ะ อย่าบอกนะมันจะหลุดนะไม่เอานะเว้ย หลุดแม่งต้องดึงคันโยกใหม่หมดเลย เอาแกนรีบแหลก แหลก โคตรแหลก แหลกอิบแอง แหลกอิบอายเลยท่านผู้ชม พอทุกคนมาถึงให้ลงไปที่ทุ่นสีแดงตรงนี้เลยนะ ไปทุ่นนะฮะ ไปทุ่น ทุ่นนะ ตรงเกาะที่มันมีทุ่นสีแดงนะ หลังจากนั้นลงไปข้างล่างครับผม หรือไม่ทุกคนก็จะไปตรง ทอร์นาโดตรงนั้นก็ได้นะ แค่มันมืดแบบนี้มันจะเดินทางยากมาก นะอันนั้นไงเจ้าวิหารที่ผมต้องเอา TNT ไปวางนะ เข้าไปตรงนั้นเลยนะ โดของใครที่เพิ่งเล่นแล้วก็มา ทำไปตรงเนี้ย แล้วประตูมันเปิดอยู่อะแสดงว่ากดบังโดนแฮก นั่นเองนะทุกคน เพราะมันจะไม่มีคนบ้าอะไรมาเปิดตรงนี้ได้หรอก มานะเดี๋ยวผมจะเข้าไปนะ คือเราเปิดแล้วต้องมาหาใหม่นะฮะ ถ้าเราออกเกม แนะนำให้เซฟไปข้างในเลยนะ อ๋อไม่ต้องหาใหม่ ไม่ต้องหาใหม่ แต่ตายแล้ว เวลาตูจะออกไป ทำภารกิจนู่นภารกิจนี่ตูจะทำยังไงวะน่ะ แล้วผมจะเซฟไว้นะเพื่อขี้เกียจดำน้ำนะฮะ ใส่ตรงไหนใส่ตรงไหน นี่ไงนี่ไงนี่ไง ตืบ วางดิ TNT งู หลังจากนั้นเราก็ลงไปข้างล่างนะจะมีที่กด TNT อยู่ อย่าให้เพื่อนคุณไปยืนตรงนั้นนะถ้าหากคุณมาทำ ไอ้อะไรวะ คาเคนด้วยกันนะอย่าให้เพื่อนคุณไปยืนตรงนั้นนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพื่อนเองจะโดนระเบิดแล้วก็ตุยแบบคามายุยไปเลยนะฮะ โอ้ผมรู้วิธีทำให้หน้าจอตัวเองสว่างเฉย เอาตัวละครหน้าของตัว ละครผมเนี่ยมันจุ่มพื้นนะ หรือหน้าจอเนี่ยจุ่มพื้นแบบนี้นะ ไหนอะแบบไหนสักอย่างเนี่ย มาผมต้องไปหาปะการังสีแดงนะฮะ พอเรามาตรงนี้นะ ดำน้ำลงมา มาไปตรงนั้นนะฮะ มาเดี๋ยวหลังจากดำมาเสร็จก็เลี้ยวมาทางนี้ แบบนี้เลยนะ เอ๊ะมาผิดทางบอกว่ากูว่าถูกแล้วถูกแล้ว หลังจากนั้นนะฮะ ว่ายมาว่ายมานี่เห็นสาหร่ายสีแดงตรงนี้ไหมฮะให้เราเงยขึ้นฟ้านะฮะ มันจะเจอกับสิ่งที่เรียกว่าน้ำนะฮะ ให้เราปีนให้เรากระโดดขึ้นไปเลยนะ กระโดดเข้าไปปุ๊บ หลังจากนั้นให้เราเดินเข้าไปข้างใน จะเจอ นั่นไงหัวใจ หลังจากนั้นให้เราไปเก็บเลยนะ เก็บ มา ชุม หน้าจอดำได้ไงเอาขึ้นมาเลย เอา TNT กูไม่หายด้วย ไหนวะ อันนี้เหรอ เออถูกด้วย มา ลงไปเลย ชึม เอ้าไงไม่เกิดข้างบนอ๋อเดี๋ยวอยู่ มาข้างล่างแล้วพบสถานที่ใหม่ <coughs> สถานที่ที่เพิ่งพบ ตอนนี้ผมก็ลงมาข้างล่างและแหลกครับผม เพราะมันเพิ่งโหลดข้อมูลครั้งแรกนะอันนี้ ถ้าผมเคยลงมาแล้วมันจะไม่แหลกนะฮะ หรือแหลก น่าจะแหลก แต่ของมันน่าจะมีเบ็ดหลักล้านเต็มเลยครับตรงนี้ ใครมีเงินไม่ถึงล้านแนะนำอย่ามานะฮะ เพราะคุณจะไม่สามารถ เอ็งเป็นวิญญาณแล้วเหรอเพื่อน ตายเพราะอะไรอ่ะ โอเค นี่นะเบ็ดอันแรกราคาล้านซึ่งไม่มีเงินนะฮะ ใช่ครับ ผมไม่มีเงิน1 ล้าน สังเกตเงินตั้งแต่ต้นคลิปสิ40,000เอง เอาเงินหายไปไหน1,000อ่ะ อ๋อพ่อค้าอยู่ตรงนั้นนะคะ สมออะไรเนี่ย มาเดี๋ยวผมจะลองไปตกปลานะ ทุกคนก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะ ไม่มีโค้ดแจก เพราะผมไม่รู้ ฮิฮิ